แมวที่บ้านครับ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ผมตั้งชื่อมันว่า สกาโมโต้ครับ เป็นแมวในเรื่องนิจิโจ เคยดูป่ะนิจิโจดูครับ ดูมัน ผมเป็นคนที่เกลียดแมวนะครับ แต่แบบ เจอแบบนี้ก็ยังเกลียดอยู่ครับ มันก็คือแมว นุ่นไอ้เขียวครับ ไอ้เขียว เขียวเป็นหมาในบ้าน เป็นหมาที่แบบตัวเดียวในบ้านเลย หมาสไปเดอร์แมนครับ คุณผู้ชมยังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับหมาสไปเดอร์แมนคืออะไร ไปดูคลิปเลยครับ ดูหมาสไปเดอร์แมนแล้วดูแมวบ้างครับ สากาโมโตะ มันก็ไปครับ จะมีสากาโมโตะแล้วก็มีไอนะอยู่ในบ้านครับ ไอนะมันอยู่ในบ้านไม่ออกนอกบ้านหรอก มองอะไรสากาโมโตะ แมวผมมี11ตัวครับในบ้าน ในบ้านนั้นก็มีประมาณ 7-8 ตัว ข้างนอกวิ่งประมาณ10ตัว วิ่งประมาณ3ตัว ไอนะรวมเป็น11ตัว ใช่ไหมสากาโมโตะ อะไรเงี้ย ถ้ามึงเยี่ยวใส่รองเท้ากูเมื่อไหร่นะอ้าวโอ้โห ไอ้คุณแมว สวัสดีครับ นอนสบายเลยบ้าจริง ดูเท้าที่เกยมา แมวบ้า มาแลบลิ้นใส่อีก จะยึดครองโลกอะ ผมไม่ให้ยึดหรอก มาน่ารัก ใช่ไหมเขียว เขียวยังนอนอยู่เฉยเลยครับ ถ่ายบรรยากาศ ที่บ้านครับ ที่บ้านก็จะมีเนี่ย ต้นไม้ครับ จะเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันประมาณ1 2หลังตรงนู้นนี่ครับ 3หลังรถบังอยู่นะครับ3แล้วก็หลังที่4ผมเป็นหลังที่5ครับโอ้ยโทษโทษ หลังที่5ประตูหน้าบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยประตูหน้าบ้าน อันนี้ก็คือประตูห้องผมครับ คือแบบ เนี่ยดูนะ ผลักแค่นี้มันก็ออกแล้วอะคือแบบ ลูกบิดประตูไม่ค่อยดีอะมันเสียมันหวานไปแล้ว นานแล้วครับ ผมอยู่บ้านนี้ตั้งแต่อายุ3ขวบอะ3ขวบอะบ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จครับ ตอน3ขวบ ก็ไม่มีอะไรครับ มาบ่นให้ฟังเฉยๆ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมครับ ไปทำงานกับที่บ้าน ผมอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ ทำงานเกี่ยวกับ สร้างคอนโดไปคุมงานครับ ผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร ว่าที่โฟร์แมนคนต่อไป ต่อจากเตี่ย เตี่ยนี่คือคุณพ่อนะครับ ภาษาจีนนะ ไม่ใช่ภาษาจีนแต่แบบผมเป็นคนจีนไง เขากลัวผมเป็นคนจีนนะครับ ถึงหน้าตาผมจะไม่ใช่ก็เถอะ เดี๋ยวถ้าวันไหนแบบว่างๆผมจะอัพคลิปเล่นเกมให้ดูนะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เสียงดังมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทำงานแล้วครับผม เนี่ยฮะ แดดโคตรร้อนเลยครับ ทำงานของทางบ้านนะครับ ที่ผมบอก ก่อสร้างตึก คอนโด CP ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง คือผมทำงานที่นี่ก็ จะบอกให้ว่าทำงานอะไรบ้าง เขากำลังติดประตูกันอยู่เลย มาถึงชั้น3แล้วนะครับ คือคุณอากับ คนทางบ้านผมเนี่ย เขาจะให้ตรวจ skim coat ครับ เนี่ย นี่คือ skim coat นะครับ คือแบบ ที่เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย skim coat ไม่ใช่ skin coat นะครับ แล้วก็ตรวจฝ้าครับว่าฝ้าเนี่ย ยิงฝ้าหรือยังว่าทำฝ้าหรือยัง จะดูยังไงว่าทำฝ้าแล้วเนี่ย ฝ้าเนี่ยคือทำฝ้าแล้วนะครับ อันนี้คือยัง อุ๊ย อะไรร่วง ช่างมัน นี่คือฝ้ายังไม่ได้ติดนะครับ ส่วนห้องน้ำนี่ก็จะดูพวกกระเบื้องครับ เห็นผมไหมครับ เย่ นะฮะ กระเบื้องแล้วก็ฝ้ายังไม่ได้ติดเลยข้างบน ก็มีแค่นี้แหละครับที่ผมทำเพื่อตรวจเช็คห้อง ส่วน ยิงระดับก็พื้นดิน ตอกเสาเข็มก็ เป็นอีกที่หนึ่งครับ เป็นไปรษณีย์ไม่ใช่ CP สิ่งลมเข้าขอโทษครับ ก็โยนของลงมาเยอะกันจังเนาะ เดี๋ยวก็ อีกประมาณสัก2 ชั่วโมงก็จะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนกลับบ้านเลยแล้วกันเนาะ ผมบอกแค่นี้เลยว่ามีงานแค่นี้ โอเค คือถ้ามันจะร้อนขนาดนี้นะ อะไรแม่งก็ใช้ไม่ได้ Nivea for Men ครับ Fresh Active 48 ชั่วโมง มันยังไม่ถึง 48 ชั่วโมงแล้วโคตรร้อนเลยข้างนอกอะ แอร์เปิด 19 องศา แต่ด้านเด้งมา 30 น้ำยังร้อนเลยมึงคิดดูครับท่านผู้ชมคิดดู นี่คือผมนะ เห็นซิกแพคไหมครับซิกแพคเหี้ยอะไรไม่มี เนี่ย ขึ้นแค่เนี้ยคือกล้ามเนื้อ มีแค่เนี้ย ช่างมันครับ เราก็มาดูรีวิวห้องน้ำนี่คือชักโครกนะฮะอาจจะแบบ how to basic ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ดี นี่คือถังขยะครับ ข้างในก็จะมีทิชชู่เปื้อนขี้อยู่นะฮะ <laughs> จริงๆนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ฝักบัวนะ เปิดมา เดี๋ยวมันสาดใส่กุย เปิดมานะฮะ น้ำตรงนี้มันก็จะหมุนครับ เป็นอะไรที่แบบนวัตกรรมใหม่ของเกาหลีนะ ผมไม่รู้ล้างเท้ากันแป๊บนึง มีคนเยอะมากเลยเนี่ย ก็จะอาบน้ำครับดูครับ คือแบบปรับจน ปรับสุดแล้วอะเนี่ย แม่งมันยังไม่เย็นนะคิดดูโอ้โหร้อนมากข้างนอกอะ เมื่อกี้เพื่อนคุณนิวเพิ่งมานะนิวนะฮะ Mortal Kombat นะครับที่เล่นกัน เขาเพิ่งมาบ้านเขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ครับ เลยไม่ได้ถ่าย เอาละฮะเดี๋ยวผมจะอาบน้ำก่อนนะครับแต่ก็เจอกันครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับหัวน้ำแม่งไม่เย็นเลย แล้วก็ไปแต่งตัวฮะนี่ไง นี่คือคุณผู้จัดการผมนะฮะ ผู้จัดการสวัสดีครับ ผู้จัดการหญิงนะฮะคืองานเขาเยอะจริงๆใช่ไหมผู้จัดการ เห็นไหมครับเขาตอบเราด้วย เดี๋ยวผมแต่งตัวก่อนนะครับ ไอ้หน้า นี่ฮะคือห้องของผมครับแล้วก็มีกองเสื้อผ้าโง่ๆครับ คือ มันเป็นชุดนอนน่ะคือมันเป็นเสื้อกล้ามแล้วก็กางเกงขาสั้น นี่ก็มันเป็น คันเอาแอร์นะฮะซึ่งแอร์เสีย คือผมปรับเวลานอนตอนนอนผมปรับ22องศานะฮะ แต่เวลาเปิดแอร์นอนมันเด้งไปที่30คือแบบโคตรร้อนเลยครับ คือแบบร้อนมากจริงๆคือแล้วก็นี่ฮะ นี่คือพวกบาร์เบลนะครับผมยก อันนี้เล่นอกครับเล่นอกกับหน้าแขนส่วน สองอันนี้ก็เล่นหน้าแขนเหมือนกันแล้วก็เล่นหลังแขนด้วย หนุกครับ สุดยอด ก็จะมีซิกแพคนะฮะ นี่คือยังไม่ได้แต่งตัวเลยนะฮะโอ้โหหำเปียกเลยทีเดียว ขอแต่งตัวก่อนนะฮะผม เมื่อเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะเราก็ออกไปจากห้องครับ คือต้องปิดไฟนะครับคือห้องนี้เราจะไม่นอนกันฮะคือแบบ มันแบบ ห้องมันร้อนมากอันนี้กัปตันนอนอยู่นี่ก็กัปตันสวัสดีแล้วนี่คุณนะครับ ผู้จัดการนะ ใช่ไหมคุณผู้จัดการสวัสดีครับ ผู้จัดการฮะคุยกับกล้องหน่อยครับ ยิงเลย วันนี้เราจะมานอนข้างนอกกันนะฮะ เปิดแอร์ละ แอร์เย็นฮะนี่ก็คือคอมที่แบบใช้เล่นเกมนะฮะแล้วก็นี่คือโอ้ยหน้าบ้านมืดมากคือผมจะนอนตรงนี้นะครับนอนโซฟาข้างนอกคือห้องรับแขกคือแบบ มันเย็นกว่าในห้องมากครับจริงๆเดี๋ยวผมจัดที่นอนกัน อุ้ยลืมที่ชาร์จแบตเดี๋ยวมานะครับ คือวันนี้ก็วันสงกรานต์นะคือแบบวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปเล่นนะฮะ จ้องหน้า คุณผู้จัดการจ้องหน้าครับ คือวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปเล่นครับ คือแบบเล่นมาหลายปีแล้วไงเบื่อก็เลยแบบไม่อยากเล่นนะฮะ ก็เลยอยู่บ้านเลยนะครับผม วันนี้วันพุธเลยมีคนอดผีนะครับ คือผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับมันไม่มีอะไรทำจริงๆ แล้วก็ นะก็จะไปเล่นเกมต่อไม่รู้จะเล่นเกมอะไร แต่ขอ ตัด part ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม คือ นะ ถ่ายมาไม่ค่อยนานหรอกแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะ อัพลงเรื่อยๆนะครับ คลิปแบบนี้คือยังไม่ได้ตั้งชื่อคลิปเลย ตั้งชื่อคลิปว่า เอาอะไรดีวะ คิดไม่ออกไง วันว่างๆกับมนุษย์หมาครับ ผมเป็นหมานะคือไม่ถูกกับผู้จัดการนะดูหน้ามัน ลำแสงอำมหิตครับ เอาละครับ วันว่างๆกับมนุษย์หมาก็จบลงไปแล้วนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ มือดำมาก บ๊ายบายครับ